สวัสดีค่ะทุกคนเจกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปอยู่ช่วงนึงเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้เจเปิดเทอมแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนอาจจะคิดว่าตอนนี้เจกำลังอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อยู่ Fudan University กำลังกินชานมไข่มุกอยู่ใช่ไหมคะ เปล่าเลยค่ะ ตอนนี้เจกำลังอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพค่ะ ตอนนี้เจขอใช้คำว่าถูกนะคะ ถูกให้เรียนออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวการเปิดเทอมอาทิตย์แรกของเจนะคะ ว่าตอนที่ฉันขึ้นปีหนึ่งตอนที่ฉันอายุ สิบเก้า แล้วฉันตื่นเต้นว่าฉันกำลังจะเป็นเด็กมหาลัยแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่กำลังเจอสถานการณ์เดียวกันกับเจ ก็คือสถานการณ์อดไปเรียนที่มอค่ะ คือแบบมันเศร้ามากทุกคนคือเจอะที่ผ่านมาเดือนกรกฎาสิงหาพอช่วงมันใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ปะเจก็ติดตามข่าวโควิดทุกวันเลยนะว่าอ่ะโควิดที่จีนสถานการณ์เป็นไงโควิดที่ไทยสถานการณ์เป็นไง คือแบบลุ้นมาตลอดเลยว่าเราจะได้ไปไหมสถานการณ์โควิดที่จีนนะคะ ถือว่าดีขึ้นค่อนข้างมากค่ะ ที่เมืองไทยก็ดีเนาะเจก็เลยแอบมีความหวังนิดๆนะคะ ว่าเปิดเทอมเนี้ยเจจะได้ไปเรียนที่มอ แต่สรุปแล้วมหาลัยส่งอีเมลมาบอกว่าไม่ได้ไปจ้า มหาลัยส่งอีเมลมาหาเจนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ซึ่งปกติทุกปีนะคะ มหาลัยจะเปิดเทอมประมาณวันที่ หก กันยา บอกแบบกระชั้นชิดมากแบบเออ คือถ้าได้ไปก็คือไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย ซึ่งเนื้อหาในอีเมลที่เขาส่งมาให้เจนะคะ เขาก็เขียนว่าปีนี้จะเปิดเทอมวันที่ สิบสี่ กันยา ซึ่งเปิดประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ช้ากว่าทุกปีอะ ปกติจะเปิดอาทิตย์แรกของกันยาเนาะ แล้วก็เขาบอกว่านักเรียนที่อยู่นอกจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ตอนนี้ทำได้แค่รอให้มีวีซ่านักเรียนแล้วก็บินไปที่มอ ซึ่งสถานทูตจีนที่ไทยนะคะ ยังไม่เปิดให้นักเรียนไทยทำวีซ่านักเรียนเพื่อบินไปเรียนที่จีนค่ะ อีกความหมายหนึ่งก็คือเราอดไปจ้า จนกว่าเราจะได้ทำวีซ่า ตอนนี้เจก็เปิดเทอมมาแล้ว หนึ่ง อาทิตย์นะคะ เป็น หนึ่ง อาทิตย์แห่งการเรียนออนไลน์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์แห่งความปวดหัว วันนี้เราเลยจะมารีวิวอาทิตย์แรกของการเรียนที่ฟู่ตั้นต้าเฉวียหรือ Fudan University นะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จัก Fudan University นะคะ อย่าลืมไปดูคลิปเจ คลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นนักเรียนจีนนะคะ คือต้องมีแอป WeChat ค่ะ การสื่อสารการส่งข้อมูลต่างๆทุกอย่างเลยนะคะ จะใช้ WeChat แอปนี้แอปเดียว คือจะบอกว่าแอปนี้ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ <laughs> WeChat คือช่องทางการสื่อสารหลักเลยนะคะ ส่วนอีเมลเนี่ยก็คือรองลงมาคือแทบไม่ได้ส่งกันเลย แล้วก็มหาลัยอ่ะจะมีอีเมลให้นักศึกษาทุกคนที่เป็นแบบ at fudan dot edu dot cn อย่างนี้นะคะ ก่อนเปิดเทอมนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่ผู้ช่วยอาจารย์เนี่ยคอยช่วยเหลือวิธีการแบบวิธีการลงตารางเรียน วิธีการเรียนหรือว่าคอร์สไหนที่เราต้องลงเรียนนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เขาให้มาคือมันเยอะไปหมดทุกคน คือมันเยอะแบบเขาส่งมาเรื่อยๆ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน แล้วคือ พอมันเป็นภาษาจีนทุกคน มันเป็นภาษาจีนที่แบบยาวยืดลงมาแบบเนี้ย แบบสิบหน้า เจอะไม่มีประสบการณ์การเรียนที่จีนมาก่อนนะคะ ทำให้ทุกอย่างเจรู้สึกว่ามันใหม่ไปหมด คือเอกสารหรือไฟล์ที่เขาส่งมาให้อะคือมันเยอะแยะไปหมด เยอะแยะ เยอะจนแบบงงอะถึงแม้นะคะ เจจะเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษ แต่ว่าเรียนกับนักเรียนจีน เขาเลยชอบส่งข้อความมาเป็นภาษาจีนค่ะ ถึงเจจะเรียนภาษาจีนมานานแล้วนะคะ แต่เจก็ยังขออนุญาตตะลึงอยู่เนาะ ตะลึง อีกอย่างที่เจรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับเจนะคะ ก็คือเจใช้ WeChat ไม่เป็นค่ะ เพราะเจไม่เคยใช้ WeChat มาก่อน คือเจรู้สึกว่ามันมีฟังก์ชันน้อยกว่า ไลน์ นะ คือ ไลน์ มันทำอะไรได้เยอะกว่า แต่เจแค่รู้สึกว่า WeChat มันใช้ยากอะ เว็บไซต์ต่างๆของมหาลัยนะคะ ก็จะชอบเป็นภาษาจีนเนาะ บางเว็บก็จะไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้เราๆเลย บางเว็บนะคะจำเป็นจะต้องมีเบอร์มือถือจีนเพื่อล็อกอินหรือว่า register นะคะ ซึ่งเจไม่มีไง
แล้วพอถามอาจารย์อาจารย์ก็งงว่าเราต้องการสื่อว่าอะไร อาจารย์งงมาเจก็งงกลับ แล้วเราก็งงกันไปหมดเลย
อ่ะเรามาพูดถึงคณะที่เราเรียนบ้างนะคะ คณะที่เจเรียนนะคะ ชื่อ ยู ไอ พี อี ก็คือเป็นคณะเกี่ยวกับ Economics เศรษฐศาสตร์ค่ะ เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าจะเป็นคณะที่เด็กต่างชาติเรียนด้วยกันกับนักเรียนจีนค่ะ ปีของเจนะคะ มีนักเรียนต่างชาติทั้งหมด เก้า คนค่ะ มีรัสเซีย หนึ่ง อุซเบกิสถาน หนึ่ง สิงคโปร์ สาม แล้วก็คนไทย สาม คนค่ะ นอกจากเจก็จะมีเพื่อนผู้ชายอีก สอง คนเนาะ ในเด็กต่างชาติ เก้า คนนี้นะคะ ก็มี สอง คนที่โชคดีค่ะ ที่เขาอยู่เมืองจีนตั้งแต่ก่อนโควิด เขาก็เลยได้ไปเรียนที่มอ ได้เรียนที่ฟู่ตั้นเลยนะคะ ส่วนนักเรียนต่างชาติอีก เจ็ด คนที่เหลือนะคะ ไม่ได้ไปจ้า ก็เลยต้องเรียนออนไลน์ เจรู้สึกอิจฉานักเรียน สอง คนนั้นมาก คือแบบเจอยากไปเรียนที่ฟู่ตั้นมาก หนึ่งวันก่อนเปิดเทอมนะคะ รุ่นพี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี meeting กันใน Zoom ว่าให้ทุกคนนะแนะนำตัวเองนะคะ ซึ่งเจตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นโปรเจกต์แรกที่เราจะได้แบบรู้จักกับเพื่อนคนจีนมากขึ้น เพราะเจอยากรู้จริงๆว่าเพื่อนคนจีนแต่ละคนอ่ะ เขาหน้าตาเป็นยังไง เขาชื่อยังไง เพราะว่าถ้าดูในกลุ่ม WeChat นะคะ ในกลุ่ม WeChat คือทุกคนใช้รูปการ์ตูน หรือไม่ก็รูปวิว รูปที่มันไม่ใช่รูปตัวเอง มันอาจจะเป็น culture ของคนจีนหรือเปล่าที่ไม่ตั้งรูปตัวเองเป็นรูปโปรไฟล์ใน WeChat นะคะ อันนี้เจก็ไม่แน่ใจแต่เจคือแบบมีความสงสัยมากว่าเพื่อนคนจีนแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นิสัยเป็นยังไง ชื่ออะไรมาจากไหน วิธีการแนะนำตัวของเขานะคะ ก็คือให้ทุกคนทำสไลด์ แนะนำตัวเอง มีรูปตัวเอง ข้อมูลตัวเอง แล้วก็ส่งไปรวบรวมกันเป็น PowerPoint นะคะ แล้วเขาจะให้แต่ละคนเนี่ยสลับกัน present ซึ่งเจก็ตั้งใจทำมาก เจเนี่ยเข้าแอปนู้นแอปนี้แบบ Photoshop โอ้โห แบบตั้งใจทำ แล้วพอถึงวันจริงนะคะ เจก็ตื่นเต้นมากๆ พอเริ่มแนะนำตัวนะคะ ก็เริ่มด้วยนักเรียนจีนก่อน นักเรียนจีนพูดก่อน แต่ว่าภาพที่เจเห็นก็คือทุกคนแบบสไลด์แบบขาวจั๊วทุกคน ขาวจั๊วแล้วก็มีหน้าตัวเองแล้วก็ข้อมูลแปะอยู่นิดนึง บางคนไม่ใส่รูปตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ จนถึงตอนนี้เจยังไม่รู้เลยว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แต่ไม่เป็นไรเจคิดว่าอันนั้นอาจจะเป็นสไตล์การทำ PowerPoint ของคนจีน มาถึงรีวิวการเรียนนะคะ การเรียนเจมีตารางเรียนของเจจะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือมีเรียนทุกวันแต่ว่าแบบวันจันทร์กับวันศุกร์อ่ะจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าวันอื่นก็คือจะแบบมีมาเรื่อยๆ วิธีการเรียนนะคะ ก็คือเรียนผ่าน Zoom อาจารย์จะส่ง Zoom Meeting ไอ ดี มาให้ใน WeChat แล้วก็รหัส Zoom Meeting แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเราก็ล็อกอินเข้าไป แต่ว่าบางคาบที่เจไม่ชอบคือมันไม่เห็นหน้าอาจารย์ค่ะ คือในคลาสอะมันจะมีนักเรียนจีนที่เรียนที่มออยู่แล้ว ส่วนเราในต่างชาติใน Zoom ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแค่เหมือนผู้ฟังที่สามารถได้ยินเสียงอาจารย์กับเสียงเพื่อนในห้อง แต่ว่าเราจะไม่เห็นภาพอะไรเลย ทำให้เจรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคาบเรียนนะคะ เราแค่แบบเหมือนเขาอัดคลิปมาแล้วเราก็ได้ยินว่าเขาสอนว่าอะไร ซึ่งสอนบางครั้งก็สอนไม่รู้เรื่องด้วย เพราะว่าเราไม่เห็นภาพ พอเพื่อนกับอาจารย์คุยกันด้วยความที่แบบคอมมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนเขาอยู่ตรงนู้น มันก็เลยไม่ได้ยินว่าเพื่อนเขาพูดว่าอะไรค่ะ แต่ว่าโชคดีที่นักเรียนต่างชาติเจ็ดคนนี้นะคะ ที่อยู่นอกเมืองจีนเนี่ยช่วยกัน แล้วก็ส่งข้อความ WeChat หากันเรื่อยๆนะคะ ว่าคาบนี้ต้องเรียนอย่างนี้ ก็คือแบบต้องเกาะกลุ่มกันไว้อะต้องช่วยกันไว้ให้ผ่านเทอมนี้ไปได้ด้วยกัน แล้วคนสิงคโปร์นะคะ แบบเขาขยันมาก เขาฉลาด แล้วเขาก็รู้เรื่องไปหมดเลย ส่วนเจนะคะ ก็เป็นผู้ตามค่ะ และนี่ก็เป็นการรีวิวเปิดเทอมอาทิตย์แรกที่ Fudan University ฟู่ตั้นต้าเฉวยของเจนะคะ ช่วงแรกๆในการเรียนที่ใหม่นะคะ ก็เป็นธรรมดาที่เราอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัว แล้วก็พยายามเข้าใจอย่างอื่นมากขึ้น เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเจเข้าใจ เหมือนตอนที่เจไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกา คือตอนนั้นเจก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆนะ กว่าจะปรับตัวได้ กว่าจะแบบ say hi กับฝรั่งทุกคนได้ ที่เมืองจีนเจก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่เจแค่แอบเสียดายอะทุกคนว่าเจไม่ได้ไปเรียนที่มอ แล้วมันเป็นปีหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาหาเพื่อนด้วยหรือเปล่า เออ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังเจอสถานการณ์เหมือนเจนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้เนาะ เป็นสถานการณ์ที่แบบอยากไปมอมาก เจก็หวังว่าอาทิตย์ต่อไปของการเรียนออนไลน์ของเจนะคะ จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เรียนรู้เรื่อง แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนคนจีนมากขึ้น วันนี้เจไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ